ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสะพาหุภา อุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสรา วุธประดิษฐ์ กาลคิดจรนรา รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนี ทาสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหามา